ต้นไม้
จะไม่ทำร้ายหญิงไร้ทางสู้
มัดปืนยางยืด
มีอะไรคุยกันสิพี่ เฮ้ย มีอะไรคุยกันนี่
ผลหลวงของพ่อ
Enjoy ครับผม
สวัสดีครับทุกคน ผมต้นไม้ของพ่อ
จากวันนี้สักหมื่นปี
คลิปนี้ผมจะมาสอนการเดินเกมของต้นไม้ของพ่อ ฉบับแม่ส้มในตำแหน่ง roam นะครับ สิ่งที่ผมจะทำตอนต้นเกมก็คือช่วยป่าฟาร์มนะครับ ป่าจะได้ฟาร์มไวแล้วเราก็จะได้เวลสองด้วย ช่วยฟาร์มเสร็จเราก็เดินไปเติมเลน เอาแล้วลิงไปไหนวะ แล้วไปทำอะไรตรงนู้นวะไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามันไม่อยู่เลนเราก็มารับ creep แบบเนี้ยจงจำไว้ว่า creep ทุกตัวมีค่า นั่นไงเรียบร้อย ลิงกูไปแล้วหนึ่ง อู้แขนสั้นโอ้เสียดายชิบหายโอ้ยอะไรอยู่ในพุ่มตบแม่งเลยพุ่งกูไปอย่าอย่าหนีเหรอเปล่าอย่าแย่งคิวกู <laughs> ไอ้ยอนมึงอย่าหนีไปไหนมึงมึงไล่ต่อไปไอ้วันเดอร์มึงรักเพื่อนเหรอมึงก็ไปด้วยกันเลยละกันเข้าป้อมด้วยกันเลยเฮีย เรียบร้อย enjoy ครับผมเป็นไงโดนกูก็เด้าคู่เลยต้นเกมเราเก็บไปสี่เลยนะเราก็จะแบบรวยมากหน้าที่หลักๆเราก็ไปเดินเติมเลนอะไรเงี้ยเวลาเดินเกมเราก็เก็บ stack จาก creep อะไรเงี้ยหรือจับคนก็ได้เราจะได้มีพุ่งพร้อมเข้า fight เนี่ยแบบนี้เลยแบบนี้เลยทิ่มเข้าไปทิ่มเข้าไปแล้วก็พุ่งออกมาเอามีคนผมมาตบแม่งเลยอืมฝนหลวงของพ่อ เอาขาป้อมเลยละกัน ตอนนี้เราก็เดินไปเลนล่างนะครับไปช่วย carry ไม่ก็เดินคุมมังกร เอาแล้วเวนเดอร์กับสกัดกำลังตีอยู่แล้วก็พยายามแบบไปตอดตอดตอดเล่นเงี้ยเดินโซนกันมังกรเงี้ยแล้วก็หาจังหวะเข้า fight แย่งมังกรแต่ว่ายอนตัวนั้นมันก็น่ากินหวัดเลือดน้อยเหลือนิดเดียวเราก็พุ่งเข้าไปเลยแม่งพุ่งเข้าไปเลย เสียมังกรไม่เป็นไรเราเสียคิวไม่ได้ไอยอนมึงจะไปไหนมึงมาหากูนี่ คิดว่าเดินเข้าป้อมแบบนี้จะรอดจากกูได้เหรอ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล
อุ๊ยความรักจาก เอฟ ซี ต้นไม้ลมคือป่วนมากเลยนะเราสามารถเข้าไปเวทป่าได้แบบชิวๆเลยจังหวะนี้เราก็หาจังหวะเข้าไปเวทป่านะครับ รอให้ buff มันเลื่อนเหลือน้อยนิดนึงเก็บ stack ไปเรื่อยๆ แล้วก็รอรอรอจังหวะเข้าอย่างนี้เข้าไปเลยอ้าวชิบหายมันหลบตบไปเลย คิดว่าจะหลบได้เหรอไปแล้วไม่อยู่แล้วเห็นปะนอกจากจะถึกทนแถมยังเข้าออกไวด้วย เฮ้ยเดี๋ยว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 ช่องกูบิน
Hey yo, what the fuck?
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูจะโดนลุมโซไปแล้วเนี่ยโอ้ไม่นะไม่นะไม่นะโอ้ยกี่ฝ่ายแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ย flicker ไม่เลยเห็นปะเข้าออกไวจริงด้วยยังยังไม่ตายยังไม่หยุดเล่นมุกนี้อีกเดี๋ยวช่องมึงก็บินหรอกเออเออกูขอโทษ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  กลับบ้านเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินชิวๆไปเติมเลนปกติเลย โอ้ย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 มีการไฟเกิดขึ้น เข้าไปเลยตบไปเลยไถหน้าไปเลย ในวันเดอร์มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอฝนหลวงของพ่อต้องตามมาแล้ว อืมยิงเมล็ดพันธุ์ใส่เลย เมล็ดพันธุ์เต็มหน้าน้องเลยอ่ะเฮ้ยกูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น ให้ตายสิกูต้องเลิกเล่นมุกนี้จริงๆแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรทำเราก็เดินเล่นอยู่ตรงกลางนี่แหละเดินไปวนมาเดินไปวนมาเนี่ยก็เหมือนประเทศไทยนั่นแหละวนไปวนมาอยู่ที่เดิมเนี่ยประเทศนี้แทบจะไม่เดินหน้าเลยรัฐบาลก็คนเดิมๆนายกก็คนเดิมๆอ้าวชิบหายแล้ว แต่ชาตินี้ช่องกูจะถึงแสน sub ไหมเนี่ยเล่นแต่มุกเสี่ยงๆแบบเนี้ยกูว่าไม่น่ารอดแต่ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับช่องผมจะได้เล่นมุกนี้เรื่อยๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมหมายถึงช่องผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะครับ <laughs> อ่ามาต่อเล่นต่อเล่นต่อดีกว่าอ่ะเหมือนเดิมเลยเราก็เก็บ stack ไปจาก creep อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเออมันมาแล้วเราเราต้องหนีแล้วอืมหนีก่อนโอ้โหแล้วกูมาอยู่ป้อมฝั่งเขาเนี่ยสงสัยต้องใช้วิชาดิจิตอลแล้ว
หลอกแบบดิจิตอล ดิจิตอล
แล้วผมไม่ตายไงต้นไม้ผมมันพลิ้วมากอะ ถ้าเป็นต้นไม้ตัวอื่นก็คงจะตายไปแล้ว <laughs> ก่อนวักกลับบ้านขอพิมพ์อะไรสักหน่อย พลิ้ว แบบดิจิตอล โอเคเรากลับบ้านมาแล้วเราก็เดินกลับไปที่เดิม ระหว่างนี้เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังแล้วกันเพราะจะได้ไม่เบื่อ
ผ่านมาแล้วเจ็ดสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็ไม่เอา
เฮ้ยพ่อโอ้เรียบร้อยแบบนี้กูไปแล้ว <laughs> ไม่ช่วยแล้ว <laughs> ตะกี้เราคือช่วยไม่ได้จริงๆนะเราไม่มีล้างด้วยอะเอลสูก็เหลือเลือดนิดเดียว ถ้าเมื่อกี้ไปช่วยก็น่าจะตายด้วยกันเนี่ย <laughs> ถ้าเราเล่น roam แล้ว carry เดินแหลมแบบนั้นเราก็ทิ้งไปได้เลย <laughs> เราอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงดีกว่าแหมทำเป็นพูดตะกี้มึงเล่นมุกเสี่ยงชิบหายเลยนะมึงไม่รู้เหรอเออก็จริงว่ะเอ้ยคู่นี้มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันไม่เข็ดมันไม่เข็ดแต่ขอนี้ก่อนขอนี้ก่อนกลับไปตั้งหลักก่อนอุ้ยเลนล่างเลนล่างเลนล่างจะแตกแล้วเลนล่างจะแตกแล้ว ไอยอนมึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ เตรียมตัวไว้ได้เลย อืมเอาหลบหลบมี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 หลบเอากูไปดีกว่าไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยวโดนซ้อนเดี๋ยวโดนซ้อนคือถ้ายังไม่รู้ตำแหน่งฝั่งตรงข้ามก็ เล่น safe ไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดนซ้อนสองสามคนทีเดียวก็น่าจะโดนตำรวจจับถุยคนละซ้อนไหมเคลียร์เลนเสร็จไปแล้วก็ไปช่วยตรงกลางเดินไปเรื่อยๆชิวๆแต่ต้นไม้มันเดินช้านิดหน่อยอ่ะสงสัยต้องใช้ตัวช่วยแล้ว
キングクリムゾン。
เป็นไงล่ะ กูใช้พลัง Stand ได้อ่ะ คิดดู อย่าให้กูได้ใช้พลัง Stand นะ ไม่งั้นกูโกงนะ ไม่งั้นกูโกง เดี๋ยวดูสิ ตรงกลางยังไม่มีอะไรมาก ค่อยๆเล่นใจเย็นๆพอได้ใจร้อน เราอาจจะตายห่าเหมือนเอลสูเมื่อกี้ก็ได้หุยแล้วเขา fight กันแล้ว เรา fight กันนัวมาก นัวมากนูเนียโอ้ถอยมาตั้งหลักก่อนดีกว่า ตบโคไปหนึ่งดอก <laughs> กูพูดไปงั้นแหละ กูกูตบว่าว <laughs> โอ้ยยังไม่มีอะไรเลย อ้าวแล้วเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดน เราต้องไปช่วย เราต้องไปช่วย ต้องไปช่วย ช่วย ช่วย ช่วยอะไร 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 ช่วย ช่วยลาส <laughs> ช่วยลาส นี่แหละครับ หน้าที่ของโรม เราต้องช่วยเพื่อนเสมอ แต่ไม่แต่ไม่บอกนะว่าช่วยอะไร <laughs> ช่วยลาส อ้าวแล้วลิงโดน ลิงโดน เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราตีป้อมอยู่ เราเราเราช่วยตีป้อม เราช่วยตีป้อม ช่วยตีป้อม เออโอเคโอเคอ้าวชิบหายแล้วลิงกูไปแล้วอีหมาแก่บังอาจมาทำลิงกูมึงจะไปไหนมึงกลับมาคุยกับกูก่อนมึงกลับมาคุยกับกูก่อน โอ้ไปไกลนู่นแหละ ไม่เป็นไรดูเอาเอายอนก็ได้ เอายอนกูกูไปแล้ว มึงจะไปไหน เอาชิบหายแล้ว มีคนมาช่วย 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 กูไปแล้ว กูไปแล้วหนีละหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหชิบหายแล้ว ตายมึงตาย ตาย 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 ตายเออตาย เออ ตายไปซะ โอ้ยังไง กูไปแล้ว ไม่ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้ว เคลียร์ creep ก็ได้วะ โอเค ตี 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 เห็นแล้วกลับบ้าน แล้วกลับบ้าน เอ๊ะที่จริงเราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ เรารอรีเลือดก็ได้ เพราะเรามีเกาะเขียว รีเลือดเห็นไหมเห็นปะเห็นว่าเราออกเกาะเขียวเงี้ย เราไม่ต้องกลับบ้านเลย เราเดินได้เรื่อยๆ เดินได้ทั้ง map เลย เดินแป๊บเดียวเลือดกลับมาเต็มแล้ว เดินได้ชิวๆเลย เอ้า แล้วมีคนตีมังกรอยู่ เสร็จกูแล้ว <laughs> มันหนีไปไม่ได้ มันออกไม่ได้ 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 จบแล้ว จบแล้ววันเดอร์ ตัดเลือดก็เอาไม่อยู่ช่วยด้วย คือผมต้องเล่นโหดขนาดไหนจนลิเลียเขาบอกแบบตัดเลือดจะช่วยไม่ได้อะตอนนี้เก้านาทีเราก็ปาไปเก้า kill แล้ว ไม่น่ามีแท้งตัวอื่นที่ทำได้แบบนี้อะแบบมีทั้ง damage แล้วก็มีทั้งซีซีหนาๆแถมเลือดก็เยอะจนแบบลิเลียยังบอกว่าตัดเลือดยังไม่อยู่เลย โอ้โหนั่นไงลิเลียกลับมาแล้ว แล้วพ่อโชว์ยิงแม่นไปหนึ่งดอก ตอนนี้ไม่มีอะไรเราก็เดินไปเรื่อยๆ ชิวๆ ไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น ดีหน่อยเกมนี้ตัวแก้ทางไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จะมีแค่ยอน late game ที่เป็นปัญหานะที่แบบยิงยิงทีเดียวลูดเดียวหายอ่ะ อันนั้นก็น่ากลัวนะ เราต้องรีบจัดการยอนไม่ให้เกิด เนี่ยเหมือนที่บอกเลย เราเก็บ stack จาก creep เนี่ย เราใช้ skill หนึ่งใส่ creep ให้ครบห้า stack ใช่ไหม แล้วเราก็รอเข้า เนี่ยเราเราง้าง skill ไว้แล้ว เราง้างไว้ก่อน จะเข้ารอเขาเราจังหวะเข้าก่อน แล้วไม่มีอะไรแล้วก็พุ่ง <laughs> พุ่งพุ่งไปก่อน ไม่ <laughs> มีอะไร เฮ้ย แล้วพ่อโชว์ยิงแม่นไปหนึ่งดอก ยิงปืนโคตรโหดเหมือนยิงกันในวังเลยอ่ะแค่ เฮ้ย เฮ้ย แล้วไฟมาแล้วเขาไฟมาแล้ว จังหวะนี้ลองง้างตบ ตบไปไถฝนหลวงของพ่อ อ้าว flick หนีเหรอ flick กลับแม่งเลย flick มา flick กลับไม่โกงนะครับ อย่างนี้เราก็ตีป้อมครับ มาตีป้อม เดินมาตีป้อม ไม่มีอะไรมาก เฮ้ย แล้วนาคอสเก็บไปสองตัวไหนดูสิ จะเก็บตัวที่สามได้ไหม อะโด อดได้สามตัวเลย ไม่เป็นไรถือว่ายื้อเวลาเราจะตีป้อมอย่างเดียว ตีป้อมหมดไม่สนลูกใครทั้งนั้น เฮ้ยเฮ้ยย้อนมาย้อนมาย้อนมา เตรียมกูโดนแน่โดนกูแน่ ดูนะดูนะเก็บ stack ก่อนเก็บ stack แล้วก็พุ่งเข้าไปโอ้เอาชิบหายโอ้โหใจโอ้ไปถอยก่อนดีกว่าเออถอยก่อนเสียดายชิบหายยอนไม่มี skill สองเอาตรงนี้มีไฟเอาไฟเอาเอาชิบหายแล้วยอนโอ้โหลูดกูเป็นน้ำเลยนะ ถอยดีกว่าดีกว่ายอน late game แม่งน่ากลัวจริง คือถ้าไม่มีคนกันมันก็มันก็เล่นได้นะมันก็เข้าไปลวงได้แต่พอมีคนกันเท่านั้นแหละมันก็จะเล่นลำบากโหตรงนั้นไฟก็นวลเนียเลย แต่กูไม่อยู่นะ <laughs> กูไปก่อนนะกูไม่อยู่ กูตายเข้าไปกูตายแน่ นี่แหละครับ เวลาเราเล่นอ่ะเราต้องดูว่าเราเราเข้าไปเราไปช่วยอะไรได้บ้างถ้าเข้าไปเราไม่ช่วยอะไรแถมตัวเองตายก็ <laughs> อย่าเข้าเลยดีกว่าอันนี้ก็เก็บ stack ไปก่อน หาจังหวะเข้าอีกที ก็ตอนนี้ก็ไม่ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มี แล้วก็ถอยไปก่อนแล้วกันนาคอสเอา buff แล้วก็ไปช่วยช่วยตีช่วยตี ของกูอ้าวโอ้ไม่แบ่งปันเลยไม่มีน้ำใจเลยอ่ะตัวเองก็มีอยู่แล้วฝากไปถึงพวก main ป่านะครับถ้ามึงมีฟ้าอยู่แล้วอ่ะมึงให้กูก็ได้ตัวกูก็ใช้ mana เยอะนะกูเน้น skill ตัวกูเน้น skill มากเลยแล้วกูจะมีปัญหา mana หมดตลอดเลยถ้า mana กูหมดตอน fight แล้วใครจะรับผิดชอบกูเนี่ยเฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วเดี๋ยวเวลาโชว์ซิกแซกไอ้เหี้ยโอ้โห skill สองอีกแล้วโอ้โห ไอยอนมึงทำกูขายหน้าคนดูมากเลยนะเนี่ยว่าจะโชว์ซิกแซกเท่ๆซะหน่อยอ่ะโอ้โดนตัดอนาคตเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตัวอื่นก็ได้วะ เข้ามาได้เลยเข้ามาเลยเข้ามา ตบไปทีนึงเอาออกไปก่อน จังหวะเข้าจังหวะเข้าจังหวะเข้าตบไปเลย enjoy ครับผมแล้วก็ถอยไปตั้งหลักนะครับอืออ้าวเลียต่อได้นะต่อได้นะมาได้มาได้เข้ามาได้เลยไม่กลัวอยู่แล้ว เอ้าไม่มาจริงด้วยแฮะ เอาแล้วไม่ยอมกลับอ้าวกลับไปแล้ว <laughs> อ้าวยังไงยังไง ต่อจากนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วอ่ะก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะเดินไปเรื่อยๆอ่ะ สงสัยต้องใช้อีกตัวช่วยแล้ว
殉教者らしくあの世に行け。
เร่งเวลาซะหน่อยจะได้เข้าไฟเร็วๆคนดูก็คงไม่อยากจะดูผมเดินเล่นทั้งเกมใช่ไหมล่ะ เดินเช็คพุ่มซะหน่อย
แกตัวเอง
โอ้โหแล้วมาเป็นแก๊งเลยโอ้ก็ดีแล้วไม่อยู่แล้วใครก็ได้ช่วยกูด้วยโอ้ช่วยกูด้วยโอ้โหเดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วกูตายยากไงตัวเองพริ้วไม่พอเพื่อนยังเพื่อนยังรักกูมากเลยมีเพื่อนคอยช่วยตลอด โอ้แล้วทีมผมมันโคตรตึงเลยเก็บทั้งทีมเลย สบายแล้วกู เดินไปตีป้อมกันดีกว่าไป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 เดินกันดีกว่าไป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 ทุกคนไปไปตีเร็วตีเร็วตีเร็ว นี่ป้อมอยู่ข้างหน้าเราแล้ว โอ้ยก็ยังอุตส่าห์กันได้เนาะ อ้าวแตกอยู่ดีนี่หว่า เห็นปะสกัดโอ้ยแล้วเจ้าตัวไม่ยอมไงโอ้เจ้าตัวนี่เอาสุดเลย เรียบร้อยโอเคตอนนี้เราก็รอคลิปเข้ามาก่อน เอาไปตีเดี่ยวๆไม่ได้เดี๋ยวตาย คลิปใกล้มาละคลิปใกล้มาละมาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปตีเร็วเข้าไปตีเร็วโอ้ชิบหายแล้วมันเกิดพอดีไปก็ได้ กลับไปรอเพื่อนก็ได้โอเคกลับไปกลับไปเอาตีคลิปสักสักนิดหน่อยอืมเก็บ stack เก็บ stack เก็บ stack รอบอืมเรียบร้อยแล้วก็ ตีอ้าววันเดอร์มาวันเดอร์มาวันเดอร์มา แล้ว แล้วพุ่งมากลางวงด้วยนะโอ้โหไม่กลัวด้วยโอ้โหเรียบร้อยไปตายซะเรียบร้อย อย่าหาเล่นแบบตะกี้นะ อย่างชอบเลยเข้ามากลางวงเลยอะ ฝั่งนั้นเขาเสียไปสองคนแล้วเราไปตี dark กันดีกว่า มาตีมาตีเร็ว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 เปิดแล้วเปิดแล้ว เร็วสู่เป็นที่อะไรไม่มาตีกว่า ไม่ทำอะไรตรงกลางไม่รู้ เร็วเร็วเอ้ยเร็วตีก่อน ไปไหนเนี่ยมาก่อนเร็วโอ้มันมันมีคนมาแล้วเออลุยเลยเออเรียบร้อย ดีมากมันมาแค่ตัวเดียวอ่ะถ้ามันมาครบทีมอ่ะมีหวังโดนล้านแน่ๆไปเราไปบึ้มบ้านฝั่งนั้นกันดีกว่า ดูเชิงดูเชิงไปก่อนดูเชิง เรารอ stack ครบก่อนค่อยเข้านะ หาจังหวะดีๆเข้าอ่ะ มันหายากจริงว่ะจังหวะเข้าเนี่ย <laughs> ยิงช่วงยิงช่วง late game นี่ยอนนี่ยิงแรงมากเลย ต้องเข้าจังหวะทีเผลอให้ยอนมันไม่ทันได้ยิงอ่ะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเราเรา stack เก็บ stack แล้วเก็บ stack แล้วโอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมพร้อมเข้าแล้วพร้อมเข้าแล้วมามามาช็อตนี้ช็อตนี้ยังไงช็อตนี้ยังไง พุ่งเข้าไปแล้วก็ซิกแซกก็เขาตบอ้าวชิบหายแล้วโอ้ไม่นะไอ้เชี่ยมันกดล้างโอ้ตบไม่ได้ คือแบบช็อตเมื่อกี้มันไม่น่าพลาดอ่ะ มันกดล้างถูกจังหวะมากเลยอ่ะแบบพุ่งเข้าไปตบแล้วมันกดล้างพอดีอ่ะล้างไม่พอไอยอนไม่มี flicker อีกเห็นปะไอยอน late game ไม่น่ากลัวตรงทีมตรงทีมมันช่วยนี่แหละมันมีกดล้างไม่พอไม่ยังมี flicker หนีอีก โอเคได้เวลาจบบ้านเลยดีกว่า ไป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  ลุยแม่งเลยลุยแม่งเลย สเต็กพร้อมแล้วพุ่งเข้าไปเลยซิกแซกก็ไปตบอืมเรียบร้อยยอนไม่รอดแล้วไอ้สัตว์ จัดการเรียบร้อยหมดแล้วในเวลาจบบ้านแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากได้คอนเทนต์แนวไหนอีกก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลย